สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สั่งหน่อพร้อมปลูกของต้นธรรมรักษา ต้นก้ามกุ้ง ก้ามกั้ง หรือเฮลิโคเนียแล้วแต่ใครจะใครเรียก ซึ่งมันจะมีดอกด้วยกันอยู่สามแบบ อันนี้คือที่สวนของอ้อมีดอกอยู่สามแบบ แบบแรกก็คือจะเป็นธรรมรักษาดอกสีเหลืองนะคะ หรือก้ามกุ้งสีเหลือง ตัวที่สองจะเป็นธรรมรักษาสีส้ม ดอกส้ม ก้านแดง ตัวที่สามจะคล้ายๆกับธรรมรักษาสองสี ก็คือมันจะเป็นอดอกขาวก้านแดงนะคะ สีที่หนึ่งสีที่สองสีที่สามเวลาที่เพื่อนๆสั่งกันเข้ามาอ้อจะส่งให้เป็นหน่อค่ะเพื่อน หน่อหรือหัวพร้อมปลูก จะเป็นหัวหรือหน่อลักษณะอย่างนี้นะคะ อ่ะดูหัวหรือหน่ออย่างนี้ก็ได้ค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ ขุดมานะคะ เป็นต้น ฝังลงดินรดน้ำรอแตกได้เลย ขยายง่ายนะคะ แล้วส่วนดอกของมันเวลาที่เราเอาไปปักแจกันไหว้พระปักแจกันดอกไม้เข้าช่อหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะสวยในแจกันได้นานมากค่ะเพื่อนทนนะคะ ใครสนใจอยากจะได้พันธุ์ของธรรมรักษา ซึ่งอ้อมีอยู่สามสี ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า นะเพื่อนๆ จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ